สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำให้รู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสับโบราณพิษณุโลกครับ ร้านนี้นี่อยู่แถวบ้านผมเอง ได้รู้จักร้านจาก Google Map เนี่ยครับ ที่ขึ้นอยู่แต่ก็ไม่มีโอกาสได้มาทานสักทีหนึ่ง ครั้งนี้เลยถือโอกาส มาลองแล้วก็ทำคลิป เพื่อเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับร้านนี้ไปด้วยครับ บรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นแบบบ้านๆเลยครับ ถ้าพูดว่ามาเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวในร้าน อ่าในบ้านนะครับ ของป้าเจ้าของร้านนี่ก็ไม่ผิดเลยร้านนี้หยุดทุกวันพุธกับพฤหัสนะครับ เมนูก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ ต้มยำนี้จะเป็นต้มยำแบบโบราณเลยนะครับ นี่บรรยากาศที่ร้านเลยครับ นี่ที่ผมบอกว่านั่งหน้าบ้านเนี่ยครับ ก็คือบ้านของคุณป้าเจ้าของนะครับ โต๊ะของทางร้านก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ โต๊ะเท่านั้นเองนะครับ มีโต๊ะที่ผมนั่งแล้วก็ถัดไปมีสองโต๊ะข้างๆก็อีกหนึ่งโต๊ะครับ ระหว่างรอก็ขอเล่นกับเจ้าเหมียวไปพลางๆก่อนนะครับ นี่น่ารักเชียวชามแรกที่สั่งวันนี้นะครับ เส้นเล็กน้ำตกครับ ชามนี้ผมสั่งพิเศษนะครับ สามสิบห้าบาท หน้าตาเป็นตามรูปนี้เลยครับ สำหรับรสชาติโดยส่วนตัวนะครับ ผมว่ามันกลางๆครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แต่สำหรับชามนี้ครับ ผมถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำแบบโบราณนะครับ ชามนี้รสชาติดีเลยครับ สูตรแบบนี้นี่หากินได้ยากนะครับ เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะอาจมีกุ้งแห้งแซมๆมาหน่อย ออกหวานนิดนึงครับ แต่โดยรวมกลมกล่อมและอร่อยมากครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปทานต่อก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลดีๆ จากช่องแห่งนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ